ถึงรอบนี้แล้ว
กลับเข้าสู่การแข่งขันแล้วนะครับ รอบกระทิง Singing Contest ของเรา
เป็นเทปพิเศษสงกรานต์ซึ่งคุณดูบอกไว้แล้วว่าจะไม่ใช่คนมาแข่งนะครับในนี้
ครับ ใช่ครับไม่ผมหมายความว่าไม่ใช่คนธรรมดาครับพี่
ไม่ใช่คนธรรมดาต้องเป็นคนพิเศษ
แต่เป็นคนพิเศษสำหรับทุกๆคนที่ทุกคนชื่นชอบ
อ่า
เรามีเหล่าดาราสามคนเพราะว่าจะมาแข่งและทำการกุศลร่วมกัน
อ๋อ
เพื่อทำการกุศลในวันดีๆวันปีใหม่ไทยอย่างนี้แขกรับเชิญสามท่านครับ
ครับ
คุณก๊อฟอนุวัฒน์คุณปุ๊กลุกฝนทิพย์แล้วก็คุณเต็งหนึ่งกฤษณกัน นี่เรียกว่าสุดยอดพระเอกและนางเอกของช่องเจ็ดมายืนกองกันอยู่ตรงนี้แล้ว
อ่า นี่พระเอกนางเอกและอันนี้อะไรฮะอันนี้อะไรฮะ
กองเลยครับครับผม
โอ้พี่ไปอยู่ไหนมา
ทำไมฮะ
นี่ก๊อฟอนุวัฒน์นะพี่ก๊อฟอนุวัฒน์
อ้ายก๊อฟอนุวัฒน์ที่ว่าออกเทปคู่กับน้องใช่ไหม
ครับ
ไม่ใช่ใช่
ก๊อฟ
อันนั้นก๊อฟไหมครับพี่
อันนั้นก๊อฟไหม
ครับผม
อันนี้ก๊อฟ
ก๊อฟอนุวัฒน์
อนุวัฒน์ครับ
ว้ายตายแล้วมีซิกแพคด้วยว้ายนี่มีซิกแพคได้
มาแรงกำลังมาแรง ซิกแพคซิกแพค
พอแล้วพอแล้วครับ
คุณก๊อฟทำอะไรอยู่บ้าง
ก็ตอนนี้ที่ on air ก็มีหมู่บ้านสำราญรักครับ
นี่ไงนี่ไงเขาเล่น
แล้วที่ไม่ on เนี่ยที่ไม่ on เนี่ย
ที่ไม่ออนอ่ะ
ที่ไม่ on ก็กำลังถ่ายทำอยู่ก็มีเกมกำมะลอนี่
อ่า
กับเกลือ
น้องฝนทิพย์ทำอะไรอยู่ครับตอนนี้
ลุกลุก
ตอนนี้ก็กำลังถ่ายรายการอยู่ค่ะ
เออไม่ใช่
ตอนนี้ถ่ายรายการ เอ้ยไม่ใช่ ตอนนี้ถ่ายละครค่ะ
ไม่ใช่
เรื่องมนต์รักแก้บนค่ะ
มนรักแก้บน
มนรักแก้บน
พี่
มนรัก
อุ้ยเขาเป็น
พี่เติ้ลพี่เติ้ลตะวันเป็นผู้กำกับค่ะ
แก้บน
มีบูด้วยนะมี
อ๋อ
มีบูด้วยค่ะ
บู
เหรอ
น้องเขาสามารถแบบก้มตัวแล้วกลับหลังเตะไปนะ
มาจากพนมมาเหรอ
โอ้แบบนั้นเลย
ใช่ค่ะ
ขนาดนั้นเหรอนะไหมได้ลองมาเตะมาเดี๋ยวพี่
แบบนั้นเลย อันนี้ไม่ได้กางเกงขาด
มาเลยโอ้โหดูว่าเป็นโอกาสครั้งเดียวพี่โอ้โหดูว่าดูว่าเฮ้ยไม่ได้หาโอกาสง่ายๆด้วยที่นางงามจะเอาขาพามาพาดขอบเนี่ย
ไม่ได้จะดูเตะ อ่า
ใช่เปล่าพี่
พี่ครับฉากบูเขาไม่ได้พาดคอครับเขาถีบหน้าครับ
พี่ยอมนี่นางเอาที่พี่ก็ยอม ไม่ได้หาโอกาสนี้ง่ายๆขอให้เป็นลูกอะไรก็พี่ก็ได้ทั้งนั้น นี่นี่โอเคโอเคติดตามผลงานเขา
อ่ะเต็งหนึ่งบ้างเต็งหนึ่งตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับ
ตอนนี้ไม่มีอะไรทำครับ
ถ้าตอบเหมือนมันนั่นเออเฮ้ยนี่น่า
เฮ้ยละครงานละครไหม
น่าสน
ตอนนี้ละครเพิ่งจบไปครับจบไปสองเรื่องเลยครับก็เลยตอนนี้ก็เลยว่าง
อ่า อ่าอ่า
ภาษานักแสดงเรียกว่าช่วงพัก
ช่วงพัก
ช่วงพักช่วงพัก
แต่ของเต็งหนึ่งพักยาว
ไม่ยาวไม่ยาวหรอก
ไม่ยาวไม่ยาวไม่ยาวคุยคุยอยู่คุยคุยอยู่
ไม่ยาวหรอก
เอาคุยคุยอยู่
ครับคุย
อ
คุยคุยอยู่
คุยงานอยู่
อ่า
่าโอเคโอเคโอเค
เอาล่ะ สองพระเอกหนึ่งนางเอกนี่ทีมเดียวกัน
อ่ะ ถึงนางเอก แข่งกันเองเหรอแข่ง
ครับ
ทีมไม่ไม่ทีมเขาแข่งกับคนอื่นสิ
กันเอง แข่งกับใครอะ
แข่งกับอีกทีมหนึ่ง
ทีมนักดนตรีเราไม่ไหวนะทีมนักดนตรีเราไม่ไหวนะ
ในเมื่อแข่งกับนักดนตรีไม่ได้
ครับ
พี่ลองมองไปทางนั้นสิครับ
เออคนบ้าเลยจะแข่งกับป้ายกดไลค์ว่ะโอ้
เดี๋ยวให้แข่งกันนะกรรมการแล้วเหรอ
แข่งกับกรรมการครับ
เฮ้ยแข่งกับกรรมการไหวเหรอ
พี่ฮะผมแข่งกับสังขารตัวเองยังไม่ไหวเลยนะฮะ
กิ๊กดูผมบอกก่อนนะครับว่า
อะไรฮะ
ผมรอเวลานี้มานาน
โอ้โหนี่
เดี๋ยวเดี๋ยว
ดูไว้ดูไว้
พี่ตัวพี่ไม่เท่าไหร่พี่ดูอีกคนข้างๆพี่ แม้กรรมการดูเหมือนแบบเฮ้ยจะแข่งกับใครอุปกรณ์พร้อมเพรียงมาก อุปกรณ์พร้อมมาก
นี่เราต้องแข่งเหรอเราไม่เคยรู้ตัวมาก่อนเลย
แหม
พี่แอดบอกว่ารอเวลานี้มานานแล้วทำไมพี่ไม่แต่งตัวครับ
เออ
ใช้เวลาแต่งตัวแป๊บเดียวเสร็จ
ยังไงล่ะพ่อกำนัน
แล้วผม
อบต
อบตอบ
เฮ้ยอบตเว้ย
ผมขอเป็นคนแรก
เอาเลยพี่
ที่จะแข่งเหรอคะ
ไม่แข่ง
จากที่ไม่เคยนับถือยิ่งไม่นับถือใหญ่เลย
เฮ้ยเฮ้ยเราต้องเอาพี่เขาไว้ไม่งั้นเดี๋ยวไม่มีคนเลือกป้ายไม่มีเป็นหัวหน้าทีมนะ
เพราะว่าไอ้ตั๊กหนีไปคนหนึ่งแล้วอ้าวตกลงแข่งกับกรรมการ
จริงๆก็ไม่ได้อยากแข่งแต่พี่เห็นน้องก๊อฟนะจ๊ะพี่จะขี่โชว์
ซิกแพคเลย เดี๋ยว
ไม่รู้ว่าคนอย่างพี่ก็ขี่
ผมบอกว่าผมบอกว่า
พี่ก็เห็นน้องเต็งหนึ่ง
ไอ้
ไปที่ปุ๊กลุกดีกว่า
ปุ๊กลุกไหมปุ๊กลุกไหม
ไอ้อย่างนี้นะครับทั้งสามท่านนะครับอยู่ในทีมเดียวกันนะครับจะทำการแข่งกับทีมกรรมการสามท่านเอางี้ออกมายืนเลยดีกว่า
เอาเชิญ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 
ออกมา
คณะกรรมการ
ไว้ท่านเดียว
มามา ไอ้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรฮะ ทำไมฮะ
ไอ้เก่งสองอะไร แกใส่มาขนาดนี้แล้วแกจะ
แล้วอาจะขึ้นตัวยังไงอะ
เฮ้ยมีวิธีมีวิธี
บัวไหวเหรอ
โอ้ยมีวิธี
มันไม่ดีกับอายังไงดึงให้มัน
สองทีมนะครับผู้ที่แข่งชนะจะได้รางวัลข้อละ ห้าพัน บาทเอาไปทำบุญโดยการมอบให้กับกองทุนช่วยชีวิตผู้ป่วยเด็กโรคมะเร็ง ทุกท่านครับนอกจากความสนุกแล้วทำให้เต็มที่เพื่อเด็กๆนะครับ
คุณผู้ชมครับวันนี้กิ๊กดู๋สงครามเพลงพร้อมด้วยศิลปินรับเชิญในรายการขอร่วมทำบุญในวันสงกรานต์เพื่อน้องๆที่ป่วยเป็นโรคมะเร็งครับ
เริ่มต้นแรกนะเซเว่นอีเลฟเว่นนะฮะผ้าอนามัยละเลซีพีเนสซีต้าครับสบู่เป็นเนสซีเอ็มอีครับเออร์เทลพรินเซสดีแคชและลูกชิ้นเนื้อโกเด้ง
อ้าวมาดูแปดแผ่นป้ายนะครับสำหรับทีมนักแสดงของเรานะครับ เริ่มจาก แว่นบิวตี้ฟูลนะครับเครื่องปรับอากาศไดกินชุดเครื่องนอนพรีเมียร์ซาตินโรซ่าเป๊ปซี่นะครับ เอ เจ ดี วี ดี Home Theater ดัชชี่และ Attack Easy ครับ
ใครจะลงแข่งเป็นคู่แรกฝั่งกรรมการเลือกป้ายเนสวีต้าเจอก๊อฟและฝั่งดาราเลือกป้ายเป๊ปซี่เจอต้นหอมทั้งคู่ต้องดวลกันในเพลงหยุดของกรุ๊ปไรเดอร์ครับ
ยังก๊อฟนี่นะพี่จะบอกให้เปิดซิกแพคดูสิเปิดซิกแพคดู เป็นไงเป็นไงอยากดูซิกแพคน้องผมไหม
ไม่ต้องขนาดนั้น
ไม่ต้อง
จะซ้อมขี่พี่ก่อนไหมเอ้ยขี่วัว
ขี่วัวขี่วัวสิ
เขาไม่ต้องซ้อมเขาเก่งฝั่งพี่ขึ้นก่อนนะ
ขึ้นได้ไหม
ขึ้นได้ไหม
ไม่ได้
ก๊อฟ
เฮ้ยก๊อฟ
บุรุษ
เฮ้ยก๊อฟ เดี๋ยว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 
โอ้เฮ้ย
เฮ้ยเฮ้ย
อะไรครับพี่
มันยกมันยกแบบ
ไม่ไม่ฟังคุณโกงนะ
ทำไมอ่ะ
ทำไมฮะ
จับต้นหอมไปกระแทกนี้ไม่ได้เลย
ไม่ได้กระแทกเลยยกวางเลยอ้าวนึกถึงเพลงไว้นะเดี๋ยวร้องไม่ได้พร้อมนะครับ
ไม่พร้อมอ่ะ
อ้าวไม่พร้อมอ้าวอ้าวหยุดหยุดรายการรอหยุดรายการรอ
เย้ อ่ะพร้อม
กระแทก
โอเค
พร้อมดนตรีมา
ไป
ซอบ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 เอาให้ถึงเนื้อร้องต้นหอมเอาให้ถึงเนื้อร้องดีมากเอวพลิ้วเข้าไว้ เอวพลิ้วเข้าไว้เอ
ฉันนั้นยิ้มลำพัง หัวเราะลำพัง
ดีมาก
จดจำกว่าทุกครั้งที่ผ่านมา
ร้องดังๆ
ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงกับความฝัน
หน้าตามีความสุขมากยิ้มเรื่อยๆ
ได้เคยทันตา
ลองไปลองไป
ฉันอยากจะหยุดเวลานี้ ตั้งแต่วินาทีที่
ลองไปลองไปลองไป
ฉันกล้าจะเปิดหัวใจ หยุดหยุด
ร้องว่าหยุดแต่วัวเนี่ย <laughs> ไม่ยอมหยุดนะครับ
ก๊อฟ ก๊อฟไปดูแลสิลูก
เฮ้ยก็ไม่ดูแลเลยเฮ้ยอุ้ม
ก็พี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหวพี่ไม่ไหว
เห็นเขาขี่วัวกระทิงมาเยอะเลยนะ
อ้าวแต่ว่านานนะพี่
อันนี้เป็นการร้องที่ผสมผสานแต่งเนื้อเองได้เก่งเยอะด้วย
ฟังไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่
นี่นักแต่งเพลงอย่างชมพูเป็นไงการแต่งเนื้อของเขา
อ่าดูที่กี่วิ
เมื่อกี้ตอนตอนบอกหยุดหยุด
หยุด
ไม่ได้บอกไม่ได้ร้องเพลง
อ้าว
หยุด หยุด หยุดเดี๋ยวนี้ โอ้
เล่า
ยหยุดหยุด
เฮ้ยแต่เขาทำไม่น้อยนะ
นายไม่น้อยครับไม่น้อยครับ
สี่สิบเก้าวินาทีนะครับแม่ โอ้โห
พี่ครับถ้าพี่จะบอกว่าสี่สิบเก้านานเนี่ย
ทำไมฮะ
น้องผมถามว่ารายการเรามีเวลาเท่าไหร่เขาจะนั่งอยู่บนนั้นยาวไปเลยครับ
อาจารย์เดี๋ยวนะถ้าก๊อฟได้ไปถึงสี่สิบเก้านะ
แพ้
พี่จะโดดกระทืบหน้าก๊อฟเอง
ก๊อฟตามธรรมเนียมทีมพี่ต้องตีลังกาขึ้น
จริงเหรอ
จริงๆตีลังกาขึ้นไปแล้วค่อยขึ้นวัว
โอเคครับ
ไป ดูไว้ดูไว้ฮึบ อ่า
ไอ้ก๊อฟพี่ชอบพี่ชอบไอ้โจม้วนหน้าเสร็จแล้วขึ้นมา
ครับ
โอ้ยพี่ชอบอ่ะ
ดูไว้ดูไว้ฮึบ อ่าอ้าวนึกถึงเนื้อเพลงไว้นะร้องอย่าหยุด
เอาเงี้ยเนื้อเพลงไม่ต้องแหละนึกถึงพ่อแก้วแม่แก้วไว้ดีกว่า
ยาก
อายเขานะอย่าให้น้อยกว่าสี่สิบเก้านะ
ไอ้นี่ไอ้สี่สิบเก้านะเว้ยเฮ้ยพี่จะบอกให้ไอ้
ได้เลยครับ
เอออย่าไปดูเสียสมาธิอย่าไปมองเสียสมาธิ
นี่
โอ๊ย
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วง
ใจเย็นใจเย็นโอ้ เอาไปจ้ะ
เฮ้ยไม่ต้องห่วงฝั่งเราเดี๋ยวกดปุ่มกัน
พร้อมนะครับเพลงหยุดจากกรุ๊ปไรเดอร์ครับไป สบาย
ฉันนั้นยิ้มลำพัง
เออ
หัวเราะลำพัง อยู่ข้างหลัง ตั้งแต่ได้พบกับเธอนั้นเรื่องจริงหรือความฝัน เกิดขึ้นในกันทัน
มองกล้องมองกล้อง
ฉันอยากจะหยุด
ไปแล้ว
เออ
เวลานี
เร็วแล้ว
มองกล้องด้วยมองกล้อง
้
ไปแล้ว
ตั้งแต่วินาทีที่ชีวิตมีเธอเข้ามาเธอทำให้คนที่เหนื่อยล้า นั้นกล้าจะเปิดเป็นเข้ามา โอ้
ยอด
โอ้ เท่าไหร่
เอาแล้วเว้ย
เท่าไหร่
โอ้โหไม่เคยมีมาก่อนนะ
เนื้อคู่ ไม่เคยมีมาก่อนน้องต้นหอมทำได้สี่สิบเก้าวินาทีและน้องก๊อฟก็ทำได้สี่สิบเก้าวินาทีเท่ากันครับ
โอ้
เราตั้งกติกาไว้ว่าถ้าเวลาเท่ากัน
อ่ะ
จะให้กรรมการตัดสินว่าใครร้องดีซึ่งยังไม่เคยมีใครเท่ากันมาก่อน
โอ้ย
แต่คือค่อนข้างเห็นใจน้องกลัวน้องจะแพ้เรื่องคะแนนร้องเพลงจริงๆนะ
โอ
จ้ริงเห
แหม
ใช่
รอ
ออกตัว
จริงเหรอ
ออกตัว
นี่แบบทางเราก็ไม่ได้โกงนะตอนเขาเผลอเราก็ไปกดแฟสเลยแค่นั้นเองไม่ได้โกงอะไรเลยแบบเราแฟร์
เปลี่ยนคีย์ เนื่องจากกรรมการเหลือคนเดียวก็ต้องถามกรรมการคนเดียวครับสามท่านนี้พ้นสภาพกรรมการแล้วครับ
กรรมการ พี่เอาไง
ผมในฐานะกรรมการแล้วก็ส่งทีมกรรมการเข้าไปแข่ง
ครับ
ก็ต้องยุติธรรม
ครับ
ยุติธรรมทีมของแขกรับเชิญก็ทำได้ดี
ฮะ
ครับ
อืม
ยุติธรรมเลยครับ ให้ทีมกรรมการชนะครับ
ก็ต้อง
ไม่ได้ลำเอียงนะครับไม่ได้ลำเอียง
ค่ะ
ผมไม่ได้ลำเอียงนะ
ไม่ได้ระเบียงใช่ไหม
เป็นเอกฉันท์มากค่ะ
เพราะว่าเป็นพวกเราเอง
ต้นหอมเขาได้เนื้อของเขาเองไง
อ่าทำนองไม่เป็นไรช่างมัน
เนื้อเขา
ห้าพันบาทเป็นของ
ทีมกรรมการ
ทีมกรรมการครับ
เอ๊ะ เฮ้ยเดี๋ยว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 
มันน่าภูมิใจไหมเนี่ย
เผลอเผลอไม่ได้เลยน่าเกลียดมาก
เดี๋ยวพี่ให้พันห้าโอ๊ยอ่ะ
นี่อะไรเดี๋ยวก่อนเฮ้ยเฮ้ยช่วงคนอื่นเบอร์อีนี่อ่านไปก่อน
แต่ละคน แต่ละคน
ในโจทย์แรกกรรมการได้เงินทำบุญไปก่อน ห้าพัน บาทครับ และเลือกป้าย Oriental Princess เจอปุ๊กลุก ส่วนฝั่งดาราเลือกป้าย เอ เจ เจอพี่ชมพูในเพลงที่เจ้าตัวแต่งเองซะด้วยเกรงใจของแรปเตอร์นั่นเองครับ
เกรงใจเดี๋ยวร้องให้ฟังแต่งเองครับเพลงนี้
เพลงนี้คุณแต่งเหรอ
อ่าใช่ครับพี่
เต้นได้ปะ
เฮ้ยดนตรีมาดนตรีมา
ผมไม่ได้ร้อง
ตัวอย่างตัวอย่าง โอ้โห ได้ป่ะได้ รับตามดิ อะไร เฮ้ยเดี๋ยวแพ้นะเว้ย
งงจ้ะ เอ้ย
เฮ้ยหยุดหยุดหอบหอบแล้วน้ำเอาน้ำเฉพาะขึ้นยังไม่ได้ลองหอบแล้ว
พอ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  นอนเหนื่อยแล้วเหนื่อยแล้ว
อะไรอะ
ระหว่างที่มัวๆกันนี่คนนี้เขาดันกันแล้วนะ
คนละฝั่ง ไปไปอยู่ฝั่งแก ไป
อะไรเนี่ย
เอาแกดูแลเพื่อนแกหน่อยสิ
นี่ดึงมาตลอดเลยนะดึงมาตลอดเลยอะ
พอเห็นเป็นผู้หญิงผมใจขึ้นธรรมดาแต่ปุ๊กลุกบอกว่าด้วยสปิริตของทีมก็ต้องตีลังกาขึ้นเหมือนกันนะครับ
โอ้
ไปน้อง อะไรอะไรเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยไม่ต้องโดดเลย
ไอ้เฮ้ย
ไม่ต้องโดด
เฮ้ยไอ้พี่คนอื่นมาผมเห็นโดดขึ้นด้วย
เฮ้ยขายาวไปเปล่า ต้องเด้งอ่ะ
เฮ้ยไอ้นี่ก้าว
พี่ดูขาเกือบถึงพื้นอ่ะ
ไอ้ยา
เฮ้ยไม่ต้องโดดเลย
ไอ้เฮ้ย
ไม่ต้องโดด พร้อมไหม
พร้อมค่ะ
ฟังเพลงดีๆนะครับฟังเพลงดีๆเพลงอย่าหยุดร้องไปเรื่อยๆมั่วเนื้อก็มั่วไปพร้อมนะอย่าลืมนะพร้อมแล้วดนตรีมาครับเกรงใจ เฮ้ยอย่ารีบตกอย่ารีบตก อย่ารีบตกนะ
แปลกใจจริงๆงงจังเลยเพราะฉันไม่เคยไม่เคยเคยคิดมาก่อนว่าเธอจะมาว่าเธอจะมามาเพราะว่าเธอ
ดีมาก เออ
ไม่ได้เป็นจริง
ลองไปลองไป
ยังไงยังไงดีพูด เลย